สูสีเพราะมันแบบ ยาก
มึงกับกูก่อนเลยเอามา
ไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำหนักไม่ได้หรอก ไม่ได้นะ เวลาโดนน้ำฝนทุ่มทีเดียวก็น็อกแล้วไม่ได้หรอก
กระดูกหักหมดเนี่ย
อ๋อช่องของน้องน้ำผล
ฮะ โอ้แรงมาก
หัวแตกก่อน
โอ้แรงมาก ทำไมพนักงานผู้หญิงลงนี้มันโหดจัง
ไม่โหดค่ะ
จะโหดโหด
พวกหนูใจดี
โอ้ผู้ชายกลัวบางทีอ่ะผู้ชายรีบไปสตาร์ทเครื่องหนีเลยอ่ะโอ้
น่ารัก บึกบึน มึงกวนตีน
ผู้ชายรีบไปสตาร์ทเครื่องเลยอ่ะ
ไม่ อะ
งงมาก อยู่คุยกันในแชทเป็นอย่างนี้
ไม่เคยคุยกันเลย
ก็เหรอ เออเอามะม่วงเอา บอกมะม่วงสุกอีกแล้วมะม่วงสุกไว้รออีกแล้ว
มันน่ารักจริงๆเลยนะแมวเขาเนี่ย
กี่ตัวแล้วนะ ไม่ได้ทั้งหมดมีกี่ตัวแล้ว
ที่บ้านตอนนี้เหลือแค่14ตัวเอง
ตอนนี้แอนเมื่อก่อนแล้วที่เต็มบ้านตอนนี้เหลืออยู่แต่บ้านตัวเดียว
ไปเปิดไปเป็นสถานรับเลี้ยงสัตว์จะไป
ไอ้บางมีก็ติดสาวไอ้ทองก็
14ตัวขนาดนี้ มาต่อเลยน้ำฝนว่าไง น้ำฝนต่อเลยเร็ว ไล่แล้วบอกเลย
ลูกค้าจ๋ามารอบสุดท้ายแล้วเหลือไม่กี่เข่งนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
สองเข่งสองเข่ง
เข้ามากันหรือยังเข้ามากันหรือยังสองเข่งสุดท้ายมาเลยมาเลย
เอาให้หมด สองเข่งสุดท้ายแล้วรหัสต่อไปเลยรหัสที่เท่าไหร่
รหัส F145 ค่ะรหัสตัว F นะจ๊ะลูกค้าจ๋า พี่จ๋า กรุงเทพและเขตปริมณฑล 1-2 วันถ้าต่างจังหวัด 3-4 วันประมาณนี้นะจ๊ะ
จ้าคุณพี่สาริกาลิ้มทองนะคะ
มาเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลย
F145 น้ำหนักเท่าไหร่คะ
3 กิโล 8ค่ะ
3.8 กิโลนะจ๊ะและอยู่ในราคา คิดเร็วๆดิ
แบบนี้
1,163 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
1,163 บาทค่ะ
ถ้าใครเอารหัสนี้ให้1,000
โอ้โห
รหัสแรก 1,000
1,000 บาททวนกับรหัส F145 จ้ะ
F145 1,000ค่ะ
ราคานี้รวมส่งแล้วนะจ๊ะรวมส่งแล้วนะ
F145 ขอ1,000ค่ะรหัสแรกค่ะพิมพ์มาเลย
มาเลยจ้ามาเลย
F145 มาเลยแม่ 1,000จบจบ
โอ้โห รหัสแรกรหัสนี้ก็ส่งฟรีไปแล้ว มาเลยจ้า
F145 1,000ขอ
ปิดที่พี่เอ็มนะจ๊ะ มาต่อกับรหัส F146 ค่ะ
F146
4 กิโล 9ค่ะ
4 กิโล 9นะจ๊ะและอยู่ในราคา 1,471 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
1,471 บาทค่ะ
1,350 พอ
1,350 บาทนะจ๊ะกับรหัส F146 นะมาเลย
F146 ค่ะมาเลย
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลย F146 จ้าพี่จ๋ามารหัสนี้ดีกว่านะ
ไป
ยังไม่มีเจ้าของนะ
น้ำฝนไป
มาเลยจ้ามาเลยสองเข่งสุดท้ายมาเลยสองเข่งสุดท้าย
F146 แล้ว
ปิดที่พี่
นาลิก
นาลิก
นาลีนาลีนาลี
นาริ มาต่อกับรหัส F147 ค่ะ
4 กิโล 9ค่ะ
จ้า
4กิโล9นะจ๊ะและอยู่ในราคา 1,471 บาทเท่าเดิมค่ะ
1,380
1,380 บาทกับรหัส F147 จ้ามาเลย
F147
F147 1,380 บาทใครสนใจพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
จ้า
มาเลยมาเลย
มึงไปเปิดแฟลชไว้ไหมอ่ะมะ
เฮ้ยชุดนี้สวยอ่ะชอบอ่ะ
ไป
โคตรเท่เลยอ่ะ
แขนกุดอ่ะ
ไป
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋า F147 แล้วนะใครสนใจพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลย
ไป147
1,380 บาทเท่านั้น เหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าทุเรียนเราเหลือไม่เยอะนะรีบมา F กันนะ
F147
F ก่อนอร่อยก่อนนะ F ก่อนอร่อยก่อนนะบอกเลย
ไป
มาเลยจ้ามาเลย F147 นะ
F147 แล้วแม่
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
รหัสและตามด้วยชื่อเล่นนะคะ147
1,380 บาทเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ147 147
ใส่โคตรเท่เลย
มาเลยมาเลย
ใส่โคตรเท่เลย
มีไหมแม่มีไหม F147
พี่จ๋าราคานี้รวมส่งแล้วนะรวมส่งแล้วนะ
พร้อมส่งพร้อมส่ง พิมพ์รหัสและชื่อเล่นมา มีไหม
มีไหมจ๊ะ F147 นะ F147
ไป147แล้วเนี่ยช้าอีกเหรอ
พี่กัญญาพี่หนิงพี่อะไรโอยะเหรอมารหัส F147 ดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋ามาเลย
ไป
รหัสนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ
เอาไหมคะ
พี่จ๋าสนใจไหม
ยังไม่มีเจ้าของ147ยังไม่มีเจ้าของมาเลยค่ะ
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋า
นะคะหิวแตงโมแล้ว มาเลย147มาไหมมาไหม เดี๋ยวจันทภา
ยังค่ะยัง146อยู่เลยค่ะ
ลูกขวามือคุณแพรรี่หน้ากล้องได้จ้าเดี๋ยวเอาขึ้นให้นะ
ได้ค่ะ รหัสต่อไปรอเลย รหัสต่อไปรอเลยแม่ขอรหัสนี้ก่อนนะช่วยปิดให้หนูหน่อยไป1,380
รวยๆปังๆ